ตัวไหนลูก
เบอร์ 10ครับ
เบอร์ 10เบอร์ไหนวะนี่ เบอร์ 10ของเราสีแดงนะ
อ๋อ สีแดง มองเบอร์
เบอร์อะไร
2ครับ
บอลเบอร์ 2ให้บอลเบอร์ 2เอาหลังสุดให้บอลเบอร์อะไรลูก มองเห็นป่ะ ประตูได้บอล ให้สีแดงของเราสีแดง
เบอร์ 2เบอร์ 1ใช่ไหม
เบอร์ 1นี่เบอร์ 1
เนี่ย
ตอนนี้เราลุกมาฝั่งนี้
ขึ้น
ให้เบอร์ไหนเบอร์นี้
ไม่ใช่
ตัวนี้ ให้เบอร์ 7ของเราให้เบอร์ไหน เราเป็นประตูนะตอนนี้ให้เบอร์ไหน
เบอร์ 5ครับ
ให้เบอร์ 5ออกข้าง เอาไหนลูก
เบอร์ 2
เบอร์ 2เบอร์ 2นี่ครับเอาเบอร์ไหนเอาลูก ครับ
เบอร์ 5
ให้เบอร์ 5ให้เบอร์นี้ให้เบอร์ไหน เบอร์ไหนเอาเลือกเอาเบอร์ไหนเบอร์ 10เบอร์นี้เลยเบอร์ไหน
เบอร์ 3
ให้เบอร์ 3เบอร์ไหนพี่ลูก
เบอร์ 7
เบอร์อะไรนะ
เอ้ยเบอร์ 8
เบอร์ 8เบอร์ 8
ล่าสุดครับ
นี่เลย ให้เบอร์ไหนลูก
เบอร์ 7ครับ
เบอร์ 7อันนี้ ใครเบอร์ 8ทำไมใครอยู่ยืนขึ้นทำไมให้เบอร์ 8ยืน ทำไมให้เบอร์ 8ลูก
มันอยู่ใกล้หน้าประตูที่สุด
เขาเรียกแนวลึกป่ะ
ใช่ครับ
ลึกสุดไหม ของเรามานี่ตรงนี้ตรงนี้ผิดไหม
ไม่ผิด
เฮ้ยไม่ผิด โอเคขอบมากมากไม่ผิด ให้ตรงไหนก็ไม่ผิดนะประตูเมื่อกี้บอกให้เบอร์อะไร
เบอร์ 2
เบอร์ 2นะให้ได้นะไม่ผิดนะแต่โอกาสได้ประตูให้เบอร์อะไร
เบอร์ 8
เบอร์ 8เบอร์อะไรเบอร์ 9นะ จำไม่ได้ กองหน้า กองหน้าเบอร์ใส่เบอร์อะไร
มาผมเหรอ
เออ
8
เบอร์อะไรนะเอา 11แล้วย้ายหน่อยเบอร์ 11ไหนวะ เอา 11ย้ายหน่อยเอาเบอร์ 9เอาเบอร์ 8ลงมาก็ได้ เอา แล้วเบอร์ 11อยู่นี่แล้ว เราเล่นหน้าถูกป่ะ ประตูพร้อมที่จะให้ เราวิ่งไปไหนแล้ว
มา
เราวิ่งอยู่แถวนี้ถูกป่ะล้ำไหมไม่ล้ำนะ
มา
จำไว้นะใครเบอร์ 9ไม่รู้ว่าหน้าคู่มีป่ะ มีป่ะไม่มีเอาไม่เป็นไร อันเนี้ยเบอร์ 11หรือเบอร์ 9ก็ได้ประตูจำไว้นะ เองจำไว้นะหลักการนะเวลาเองอยู่สโมสรนะถ้าเขาถามอ่ะ เองตอบไปเลย แต่เขาถามว่าทำไมไม่ส่งเบอร์ 5ทำไมไม่ส่งเบอร์ 5เบอร์ 5ว่างอ่ะ ถูกป่ะ ทำไมไม่ส่งแล้วเมื่อไหร่ได้ประตู เราเล่นบอลเพื่ออะไร
ประตู
ทำประตูนะจำไว้นะ เปลี่ยน mindset จำไว้เลย สมมติลูกบอลอยู่ตรงนี้ คู่ต่อสู้แม่งอย่างนี้เลยโอ้ของแผงเลย โอ้ ไม่รู้ว่าอยู่ไหน ไม่เป็นไร